คุณหมอจะออกหน้าก็ได้นะคะผอ.ออกข้างหน้าก็ได้ ท่านนายกประจวบเอาก่อนได้ก็นายกมีการ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเกษมนะคะพอแก้ว พี่น้องบ้านเฮาบ่เห็นแน่อีกจักหน่อยกับหัวหน้าแจ๋วเพิ่นก็สิอยู่ทางหน้าพุ่นล่ะ กำจ้างกำจ้างอยู่หน้าแล้วก็กับท่านนั้นผู้ใหญ่บ้านศักดิ์ธรณีนะคะ ท่านผอ.สบายใจนาคีรักษ์นะคะกสิเตรียมตัวพร้อมค่ะ ออนซ่อนตะการจ้า ผู้คุ้มเครื่องไปทางไหนเนาะบาทคุณหมอก่อนอ่ะเสียงส้นส้นปรบมือให้กับนางรำค่ะ เอาแม่พ่อใหญ่ตองเจ้าออกหน้าค่ะแม่ กับกำนันนั่น นั่นเห็นบอหัวหน้าข้ามประไพเอาแล้ว สวยสดงดงามนะคะ การนำของพระอาจารย์การนำของคุณครูจิรารัตน์คุณครูวิจิตรานะคะ
ตระการเมืองข้าวหอมพรั่งพร้อมวัฒนธรรม
ธิดาพรนะคะ
งามล้ำหอไตร พระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเทา ถิ่นเก่าบ้านคุลุ เชิดชูพุทธศาสตร์อุดมชาติด้วย พืชผล พระมรดลใจสร้างบ้านเมืองไว้ให้ลูกให้หลาน
โอ้ยสมางามเด้บาดนางรำสมก็แต่งตัวตั้งแต่ลีหนึ่งว่าสั่นพี่น้องขนตากับเฮียแล้วเฮียอีก
ร่มเย็นดังเช่นวิมาน อุดมพืชพักสาร สมคำเล่าขาน ตระการ
สวดสวดเด็กคนดีก็เพื่อนนะคะ
คน
เอ้า
เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำพื้นดินชุ่มช่ำทั่วทุกแห่งหน พืชพันธุ์พอกพูนงามล้น
โอ้ย
พืชผลการเกษตรนั้น
ด็อกเตอร์นาตอนแห่งเฮ็ดงามบาทที่นี่อย่าลืมว่าวันนี้นะคะ
สมบูรณ์ผล สมา
ทีวีช่อง 34กับช่อง
ย
31 มาถ่าย
ธรรมชาติงดงามมีลำน้ำเซบกเสบายห้วยที่ห้วยจำแค่งามลายภูนกคงภูสองชั้นลืมใจน้องกุลูน้ำใส แหล่งพักใจชาวตระการ
หัวหน้าข้ามประไพคือว่า
น้องกุลูนั้นมีตำนานเรื่องราวเล่าขานเท้ากันทนาม
เอ้า โอ้ยอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ยเอ้า
หากผู้ทองมาจากคุ้มคำกุลูทองตกลงน้ำจึงได้มีน้ำน้องกุลูสืบมา
ว่าแม่ซี่บ่ไปแต่ว่าแม่ซี่มาล่า
ตระการเมืองข้าวหอมพรั่งพร้อมวัฒนธรรมงามล้ำหอไตร
เอ้า แม่ซี่มาล่าไปฟอนออนซ้อนอุโตจุบุญอ้าวพูดอ้าว
พระเจ้าใหญ่ วัดศรี มากมีเกลือสินเทา ถิ่นเก่าบ้านผู้ เชิดชูพุทธศาสตร์
อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่ 25วันอังคารที่ 25นะคะ
อุดมชาติด้วย พืชผล
เดือน 4
โดดเด่นทางวัฒนธรรมหอไตรกลางน้ งามเด่นสง่า พิพิธภัณฑ์เมืองเกษมสีมา โบสถ์โบราณอารามวัดวากุฏิไม้หลังคา พระเจ้าใหญ่ชัยมงคล พระเจ้าใหญ่วัดศรีโพธิ์ชัย ศูนย์รวมจิตใจของประชาชน หลวงพ่อสมปรารถนาช่วยดล ชาวตระการมีธรรมะในตน พวกเราทุกคนฮักแพงแบ่งปัน ชาวตระการนั้นมีฝีมือ ผู้คนร่ำลือเรื่องการจักสาน ทอผ้าทอเสื่อมาเนิ่นนาน มากมายหลายผลิตภัณฑ์ โอท็อปตระการ ขึ้นชื่อลือไกล
อ้าว
ข้าวเม่าตระการ รสชาติหอมหวานผู้คนติดใจ ผักปลอดสารพิษกินแล้วปลอดภัย หม่ำแซ่บแน่อร่อยถูกใจคนตระการสดใส หัวใจเบิกบาน ตระการเมืองข้าวหอม พรั่งพร้อมวัฒนธรรม งามล้ำหอไตร พระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเธาว์ ถิ่นเก่าบ้านโคลุ เชิดชูพุทธศาสตร์ อุดมชาติด้วยพืชผล ออนซอนเมืองตระการ 100 กว่าปีพ้นผ่านตระการพัฒนา พวกเราร่วมใจรักษา สานต่อให้กระเทือนก้าวหน้า ให้ตระการงามตา ตระการพืชผล ออนซอนตระการ ออนซอนลูกหลานฮักแพงร่วมใจ สามัคคีฮักกันมั่นไว้ กราบขอพรพระอมรดลใจ ปกป้องคุ้มภัยให้เมืองตระการ กราบขอพรพระอมรดลใจ ปกป้องคุ้มภัยให้เมืองตระการ
สวยสดงดงามนะคะ ในการร่ายรำของสาว สวด สวดจ้ะ ยังบ่ทันแล้วเด้อ ขนตานะ บ่ทันได้ทาขนตาอยู่ เอาเพลงอีกต่อไปค่ะอาจารย์ ผู้หมวดจัดให้เพิ่น คุณหมอ หมอดู ตอกแตกด็อกเตอร์ คือบ่อยู่ทางหน้า